สวัสดีครับแม่ประทุมครับผมบุญผลาอยากทราบถามข่าวแน่เนาะถือว่าโอกาสดีที่เห็นแม่มาที่
สวัสดีค่ะ อ๋อ
วัดป่าบุรพารามครับผม
จ้ะ
อันคุณแม่ฝันดีบ่
อันมื้อคืนนี่ฝันอยู่
ครับ
ฝัน อั่น หว่างค่อนสิแจ้งแล้วฝันว่าได้ปอกกล้วยกิน
อืมครับ
ฝันว่าได้ปอกกล้วยกิน
ครับ
บัดนี้ อั่น ปอกกิน โอ๊ย กินก็ทันได้เบิดพอหน่วยคืออิ่มแล้วเนาะบาดนี้ว่าซั้น
ครับ
ในฝัน หมู่เพิ่นว่า โอ๊ย แต่เก่าเจ้าคือกินกล้วยหลายหน่วยอยู่ อั่น แม่ป้าว่าซั้น เด็กน้อยเขาว่า
ครับ
จักกูละกินน้อยน้อยกูคืออิ่มบุสูว่าซั้น
ครับ
ก็ฝันน้อยน้อยส่ำนี้ล่ะ
อ๋อ
ฝันว่าได้กินกล้วย
อืมฝัน
กินกล้วยสุก
ฝันว่ากินกล้วยแล้วอันอันเลขแม่ประทุมซื้อตัวใด
เลขบ่
ครับ
บ่ทันได้ซื้อเดะ
เด้เอ้าบ่ได้นำหมู่บ่
อั่น แต่ลอตเตอรี่ซื้ออยู่
อ๋อซื้ออยู่ลอตเตอรี่
ซื้ออยู่
อ๋อครับ
ซื้ออยู่ดอก
ครับ
ซื้อไว้อยู่
มื้อมื้ออื่นก็เลขออกแล้วเด้มีอันใดที่ฝาก เอฟ ซี บ่ได้ตัวใดเน้นเน้นตัวใด
ก็ เว้าพื้นความเน้นก็เน้น อั่น หนึ่งห้า ห้าหนึ่ง
อืม เน้น
สองห้า ห้าสอง
อืมครับ
เออ บัดนี้ก็ อั่น เลขมาจุดอยู่หั้นมื้อนั้นก็มาเห็นสองห้าแม่นบ่
ครับ
บัดนี้เบิ่งไปเบิ่งมามันละเป็นห้าสองห้า นี่ก็ซื้อซุมนี้ล่ะ
อ๋อห้าสองห้า
แม่น
อ่า
ก็ซื้อซุมนี้ล่ะ
ครับ
อืม ก็มีห้าหนึ่ง หนึ่งห้า
ครับ
ก็เลยมาลองซื้อเลขตัวเก่าเบิ่ง
ครับ
อั่น หนึ่งเก้า เก้าหนึ่ง
อืมเลขตัวเก่าเมืองติ
ลองเบิ่ง จ้ะ
ครับ
นั่นล่ะก็นี่ล่ะเล่นซุมนี่ล่ะที่มาจุด อั่น ธูปอยู่นี่ล่ะได้นั่นล่ะ
ครับอันมาจั่งซี้ผู้ใดล่ะเฝ้าอาสมให้เฝ้าเออเฝ้าเรือนให้
อยู่เรือน บ่มีแล้ว
ติโอ้
ปล่อยไว้หั้นล่ะ
เออผมผมก็ว่าสิถือโอกาสไปหาอยู่พอดีแล้วคุณแม่มาก็สิได้ถามหม้องนี้เลยเนาะแม่นบ่ซั้นอืมครับผมก็ดีคือกัน
จ้ะจ้ะ จ้ะ
ครับ
อั่น แต่ว่า อั่น คันวันวันอยู่จั่งซี้ลูกหลานเขาออกมานาก็ยังมีผู้ อั่น อยู่ใกล้ใกล้กันเบิ่งให้อยู่
ครับ
แต่ว่าคันค่ำมาก็จั่งซี้ล่ะนี่จักหน่อยก็ละวนกันเขาละแมวแหน่ไก่แหน่ไปซั้นแหล้ว
ครับ
มันก็เลยยาก
อืม
คันค่ำมา
อันตามที่คุณแม่เคยถูกมานี่โดนไปถูกงวดว่างหั้นได้บ่งวดก่อนก่อนนั่น
เลข มัน
ประวัตินะ
โอ้ย เว้าพื้นถูกเลขนี่ ถูกมาแต่โดนแล้วเดะเลขนี่ มันหาก็มาพลาดหว่างสองงวดที่ ที่แล้วเนี่ย
อืมครับ
นอกจากนั้นถูกมาตลอด
อ๋อ
กับแก้ร้องซื่อซื่อยังเป็นเลขเนาะ
ครับ
สิเว้าอิหยัง <laughs>
มานี่มีหยังทักบ่อยู่เรือนมีกับแก้มีหยังทักบ่
กับแจ้บ่กับแจ้มันก็ร้องอยู่
ครับ
ร้องอยู่มื้อได้สองสามมื้อนี่ล่ะร้องอยู่ร้องอยู่
ครับ
เออ แต่ว่าอั่นมันร้องก็ว่าให้มันอยู่มึงอย่ามาตั๋วกูเด้อว่าซั้นแหล้ว
มันมันฮ้องตัวใด
มันร้องเจ็ดเก้าคือเก่านี่ล่ะ
เจ็ดเก้าอ๋อ
อืมแต่ว่าตัวลูกมันนี่ร้องร้องว่าแต่เจ็ดเจ็ดซื่อๆแต่ว่าตัวแม่มันหั้นมันสิลงเก้า
ครับ อืมครับ
ลูกมันว่าแต่ตั้งแต่มันไปเข้าเลขฮานอย
อ๋อไปไปไปออกฮานอยแล้ว
มันเลย ไปออกฮานอย อั่นเว้าพื้นแต่มันร้องแต่ตอนใหม่ใหม่เนาะ
ครับ
มันร้องแต่ตอนใหม่ใหม่นี่มันโลดมันสิออกฮานอยใส่เจ็ดเจ็ดอันอันเจ๊ถูกอยู่
ครับ ครับ
เจ๊อั่นอยู่อั่นมนตการน่ะ
ครับ
อืม
มื้อมื้อนี้น่ะฮานอยตัวใดมื้อนี้
อันมื้อนี้บ่ทันรู้จัก
ติ
จ้ะ
อืมพระอาจารย์เลาก็เมื่อยเลาก็
เออแม่นอยู่ดอก
พักผ่อนครับผมผมก็บ่อยากรบกวนเลาเนาะ
เออ เออ
ครับ
บ่อยากรบกวนเลาคือว่า
แม่นเลาเมื่อยหลาย
เลาเมื่อยเออเบิดมื้อเบิดวันเนาะ
ครับแม่น
เลาก็ได้เลาอั่นเพิ่นเป็นไข้ว่าหั้นสิไข้แล้วติเนาะ
ครับไข้แล้วครับลุกได้แล้ว
อืม จ้ะ
โอ้
ก็มีเท่านั้นล่ะแนวทางเลขก็ได้
ครับ
ก็มีห้าห้า
ครับ
มีเอ่อสองห้าห้าสอง
ครับ
มีห้าสองห้า
ครับ
เออแล้วก็อั่นเลขอั่นเพิ่นปล่อยมื้อนี้ก็เราก็เห็นนี่ล่ะมื้ออื่นจั่งสิไปซื้อใต้ดินเอา
ครับเขาสิขายให้บ่ล่ะ
อืม ขาย
อ๋อติอืม
ขายอยู่ยายไทยเลาขายให้อยู่เลาอยู่ต้นชาติ
ติ <chuckles>
<laughs> รู้จักยายไทยอยู่ตั่ว
อือเออครับผมบ่
ยายไทยอยู่บ้านแดง
ติอ๋อบ่รู้จักกันกับเลาดอกครับผมครับ
เลา บ่ เลาอยู่ต้นชาติเลาให้อยู่
อืม
<laughs> เที่ยวถูกนำแต่เลานั่นล่ะ
ครับ
เลาว่าอยู่โอ๊ยยายเอ๊ยสิแม่นเจ้าเที่ยวมาเอาแต่เงินข้อยเนาะเลาว่า
ครับเอามื้ออื่นก็หวยออกแล้วอวยพรให้แหน่
ก็
อวยพรให้บุญผลาแหน่ไป
โอ้ก็อวยพรให้ก็ให้มีโชคมีลาภเออ
กับ เอฟซีเออเออๆกับเอฟ ซี พู้นล่ะเนาะเออครับ
ก็ให้เอฟ ซี ทุกคนทุกคนมีโชคมีลาภนำกันเด้อผู้ใดก็ได้ให้ร่ำๆรวยๆ
ครับ ครับ
คิดเงินได้เงินคิดทองได้ทองไปซั้นแหล้ว
ครับ <chuckles>
<laughs> เอาก็บุญผลาก็ให้ถูกรางวัลที่หนึ่งเด้อ
ครับ โอ้ยสาธุครับผม <chuckles> ถูกแหน่แม่เนาะ
จะพึ่งพาบารมีนำแหน่
<chuckles> ถูกคือสิม่วนว่ะเนาะ
ม่วนแต่ว่าเว้าพวกนั้นมันโอ๊ยให้ถูกรางวัลที่หนึ่งเด้อว่าซั้นดอกว่าสิปิดถนนเลี้ยงปิดซอยเลี้ยงว่าซั้นดอก
ครับ
มันมาพลาดหว่างหั้นล่ะก่อมันนี่
แต่บ่ถูกก็มาแต่วัดอยู่คันถูกรางวัลที่หนึ่งนี่ย้านนอนวัดเลย
<laughs>
<chuckles> อ่าขอบคุณคุณแม่ประทุมหลายๆเด้อครับผมผมขอรบกวนแค่นี้แหละขอบคุณครับที่ให้สอบถาม
จ้าจ้ะจ้ะ จ้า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 บ่เป็นหยังจ้ะ
ครับสวัสดีครับ
จ้าอันอยู่ไสก่อนละบ้านนี่
ผมบ่
จ้ะ
โอ้ผมอยู่บ้านดุงครับ
โอ้อยู่บ้านดุงมาถามสองเที่ยแล้ว
ครับผมเชิญครับครับบุญผลา พาโชคก็ได้มีโอกาสได้สอบถามแม่ประทุมเนาะครับแม่ประทุมนาไส้ครับ ก็ตามที่เราให้ตัวเลขนั่นแหละครับแม่ประทุมเราก็ถือเลขมาตลอด ถือหวยมาตลอดครับเรามาผาดวางสองงวดนั่นแหละ แต่สิแม่นสองงวดพร้อมกันนี่แหละครับผม อืมสองสองงวดเข่งๆ โอ้งวดนี้แก่ล่ำให้แน่ก็สิไข่อยู่เด้เนาะ จ้ะ อ้าวเสียงจักจันเด้อพี่น้องเด้อที่เฮาได้ยินอยู่นี่ จักจันหลายหลายพี่น้องอืมครับ บรรยากาศมุมสูงครับพี่น้อง ช่วงยามมื้อแลง ช่วงบ่ายๆยามมื้อแลงครับผม ครับส่วนห้าน้อยพระอาจารย์บ่ว่างครับมื้อนี้ พระอาจารย์เมื่อยเพิ่นลบไปปีกวิเวกแล้วครับ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมขอบคุณทุกท่านที่ติดตาม ขอบคุณที่มีความเมตตา ครับผมต่อบุญผลา พาโชคนะครับเนาะ ครับ ขอจบคลิปสั้นๆไว้เพียงแต่เท่านี้ครับผมคลิปหน้าค่อยพอกันไหมเนาะพี่น้องเนาะ ขอให้อยู่ดีมีแห้งมีโชคมีลาภเฮงๆรวยๆกันสุผู้สุคนไปไสมาไสก็ให้เดินทางปลอดภัย ครับผม มื้ออื่นก็ขอให้ มีความสุข ความเจริญสุผู้สุคนเนาะครับเนาะครับสวัสดีครับ
ไฟอิหยังไฟคือไฟจำลองอันยามเขาเจ้าทะอันนั้นในมันสิมีไฟจำลองขึ้นแหม
อืมครับ
ต้นไม้อยู่ทางนี้ล่ะ
อืมครับ
ไม้อยู่ทางนี้ล่ะต้นนั้นต้นปลายด้วน ไม้ปลายด้วน ง่ามันสิแตกออกจั่งซี้แล้วมันสิมีใบไม้แห้งอยู่ในนี้
ครับอืม
ไฟไหม้ตั้งแต่เหง้าฮอดปลายพู้น
ครับอืม อันนี้คือคือในความฝันหรือแม่นใน
ในสมาธิ
ในโอ้ในอยู่ในสมาธิอืมครับ
แม่นอยู่ในสมาธิเพราะว่าอาจารย์เพิ่นอนุญาตให้ นั่ง ก็เลยใส่ชุดขาว
จ้ะ ครับ
เอียงผ้าขออนุญาตปู่
อืม ครับ
ไล่มาแต่ปู่พิบูลพู้นล่ะปู่พิบูลปู่โสตปู่กุดแห่ปู่ตาเดียวปู่หยังอยู่นี่
ครับ ครับ
ขออนุญาตเพิ่นเบิด
ครับ
เจ้าว่าย่างมาฮอดนี่ก็เลยมาแหนเบิ่งมันคือมันคืออยู่ในสมาธิคักแท้ซั้นเดะ
อ๋อครับผม
นั่นเด้ไม้ปลายด้วน
เต้โอ้นี่นี่นี่ไม้ปลายด้วนครับผม
อือ ต้นไม้ต้นนี้จักสิมีหยังล่ะอยู่นี่
นี่พี่น้อง ครับอ
จักสิของดีหืรือของหยังก็บ่จัก
ม โอ
มันเป็น้ไฟ
ยโอ้ยขนลุกครับผมอ่า
มันเป็นไฟขึ้นไฟขึ้น
เป็นไฟครับผม
ตั้งแต่เพิ่นบ่ทันได้แห่อั่นปู่อั่น
ครับ
ตาทิพย์มาพู้นเดะ
ครับ
แม่ฝะแม่นั่งสมาธินี่
ครับ
มาแต่ก่อนนั้น บัดนี้อั่น พอดีเบิ่งทางในนี่แล้วอั่นทางนี้บ่เป็นหยังเดะเป็นอยู่ต้นเดียว
ครับ ครับ
บัดนี้ก็เลยขออนุญาตเพิ่นไปนั่งรอบนอกนั่งเลาะเบิ่งรอบนอกบ่มีหยังแต่ว่าเหลียวเข้ามาในนี่หลังคาทุกหลังคานี่
ครับ
เบิ่งแต่หลังคาวัดพระแก้ว
อืมครับ
เหลื่อมยาบยาบอยู่จั่งใดเลขก็เข้างวดนี้
ครับผมโอ้ยสาธุให้เขาอีหลีนี่แม่เนาะ
เออ
ไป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 เมืองอันต้นไม้คือในความฝันนี่ติไปเมืองต้นไม้อั่น
บัด นั่นเด้มันบ่มีปลายต้นน่ะ
ไป เอ่ออันยอดด้วนนี่ไหมคือคือในความฝันต้นต้นพุ่นหรือต้นพี่
เออแม่นความเพิ่น ในสมาธิ
โอ้อยู่ในสมาธิต้นต้นใดคิดว่า
นี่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 ต้นนี้ล่ะนี่นี่ ต้นบ่มียอด
โอ้นี่บ่
เออ
โอ้ต้นนี้คักละติครับผม คุณแม่ประทุมเล่าฝันในนิมิตของเราเนาะครับนั่งสมาธิ ต้นไม้ยอดด้วนต้นนี้ล่ะเราว่าคืออยู่ในความฝันเราครับพี่น้อง ครับมาเมืองดูมีอันใดแต่ว่าแม่ประทุมเราว่าต้องมีหยังจักอย่างต้นไม้ต้นนี้ ต้องมีหยังจักอย่างอยู่ในต้นไม้ต้นนี้ครับ เห็นอันไหนพี่น้อง บุญผลาคือเห็นตั้งแต่ปวกขึ้นแต่น้ำมัน ครับต้นไม้ยอดด้วนอันนี้ ต้นนี้ แม่ประทุม เราเห็นอยู่ในความฝันในนิมิตเราเฮ้ยต้นใด โอ้พุ่นบ่ต้นพุ่นบ่ โอ้ต้นใหญ่พี่บ่ โอ้ พี่ติ โอ้ยอดด้วน อืมครับผมต้นพี่ ต้นนี้ต้องมีหยังจักอย่างครับผมนี่ แม่ประทุมเราเห็นในนิมิตฝันต้นไม้ต้นนี้ต้องมีหยังจักอย่างครับผมอ้าวปรากฏให้เห็นดู แม่นางไม้ สิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่ณที่นี้ครับผม แสดงปาฏิหาริย์อิทธิฤทธิ์ให้เห็นเด้อครับ ต้องมีหยังจักอย่าง อยู่ต้นไม้ต้นนี้ ครับ แม่ประทุมเรา เห็นครับ ต้นไม้ต้นนี้แหละครับ หมดแล้วครับมันก็มีของรักสมรักษาอยู่ในเทวดา นางฟ้านางไม้อยู่นี่แหละครับ ผู้เพิ่นดูแลคุ้มครองรักษาอยู่ในป่านี่ครับเพิ่นอาจจะสถิตอยู่นี่ก็ได้ครับผม แน่นอนล่ะครับท่าน นี่พี่น้อง แม่ประทุม เรานิมิตฝันในความฝันเราครับ คืออยู่กับในความฝันเราคือต้นไม้ต้นนี้ครับพี่น้อง อืม แสดงอิทธิฤทธิปาฏิหาริย์ให้มึงดูคันมีหยังก็ให้เขากล่องดู ครับ อืมครับผม สวยงามครับต้นไม้ต้นนี้แต่ว่ายอดด้วน ครับ ชมบารมีของเพิ่นไปนำกันครับ ไปบอกโชคบอกลาภเด้อเทวดา นางไม้ผู้รักสมรักษานางฟ้าผู้เพิ่นสถิตอยู่ต้นไม้นี้ <coughs> อันในในความฝันนั่นบ่ เออๆในในในสมาธิอันนั้นบ่ว่าจั่งใดบ่ต้นไม้ต้นนี้
บ่
ติ
บ่ บ่ว่าจั่งใด
อ๋อครับ
มีแต่ แต่มีแต่เหลียวเบิ่งว่าเหลียวเบิ่งแต่กกฮอดปลายโอ้มันเป็นไม้ตายล้วนมันคืออยู่ในอยู่ในสมาธิแท้
คือคือในความฝันแท้ติ เออครับ
บ่คิดพ้อมาซุเที่ยก็บ่คิดพ้อ
สม
ฮอดแต่คิดพ้อนี่ล่ะ
สม สมว่าเบิ่งเพิ่นได้ยินแต่เสียงบัดนี้ไม่ได้ยินเสียงเพิ่นเดะบ่เห็นตัวเพิ่นเดะ
ครับ อืม เออครับ
ได้ยินเสียงเพิ่นเอ้ยคือเสียงกูฟังซุคืนเดี๋ยวไปเห็นเพิ่นย่างมาพอดี
โอ้ครับโอ้ครับผม
ฟังติดตามตลอด
ติโอ้ครับผมครับบุญผลาหมายคือคือคุณแม่บุญผลานี่บ่ได้ยินเสียงบุญผลานี่บ่
จ้า จ้า ของอันเฮียหนูก็ฟังตลอดเปิดเบิ่งตลอด
โอ้ครับผม โอ้ครับผมโอ้ยขอบคุณหลายๆ
กดหัวใจกดไลค์กดแชร์ตลอด
โอ้ขอบคุณหลายๆครับผม
เบิ่งตลอดก่อนนอนฮอดห้าทุ่มหกทุ่มซุมื้อ
<laughs> โอ้ยเออคุณคุณแม่มาแต่ไสเนาะครับผม
มาแต่น้ำโสมจ้า
โอ้น้ำสมคุณแม่ชื่อหยัง
ใครตัวบ่เบิ่งฮอดตีสอง
ชื่อถลา
ถลาได้ได้รถหยังละมาก็มากับคุณพ่อนี่บ่โอ้ครับผม
นั่นน่ะมากับคุณพ่อนี่ มาตั้งแต่น้ำโสมพุ่นน่ะต่อเขตปากชมบ้านสุดท้ายหมู่เลยล่ะอุดรน่ะ
อืม ครับอืมครับผม
มาจังว่ามาสองเที่ยแล้วเดะ
เออโอ้ครับผม
งวดวันหนึ่งน่ะมาหมอง
มามาได้ยินเสียงโอ้ยแม่นละติเคยเห็น
ได้ยินเสียงเพิ่นเดะเพราะว่าเราเปิดเบิ่งตลอดก่อนนอนทุกคืน
ครับผมอืม ครับ ครับผมโอ้สาธุขอบคุณที่ติดตาม
จ้า เปิด ติดตามแล้วก็บ่เคยเห็นจักเที่ยหัวก็เห็นเนี่ย
อ๋อครับผม
จึงว่าเห็นอยู่เสียเอ้า
แม่น
เบิ่งซุมื้อผู้นี่ตั่วบ่เคยเห็นหน้า
เออครับผม
เฮียจักเที่ยนะ
เออครับผม
ก็เลยว่าเราก็เห็น <laughs> ค่ะสิเห็นกันเฮาน่ะซั้นดอก
<laughs> อืมเนาะ
คุณแม่นี่คือกันเบิ่งแต่ในเฟซในไลน์ในอันนั้น YouTube ตลอด
เออ เออเออครับผม อืม
อยู่บ้านนะเมืองไทยต่อเขตปากส้มบ้านสุดท้ายหมู่เลย
อืม
ครับอืมได้แล้วบ่ตัวดีเห็นแล้วบ่
มาน่ะ เห็นเพิ่นเฮ็ดไว้หั้นล่ะจั่งว่าถามคุณแม่มันแม่นจั่งใดไปจั่งใดมาจั่งใด
เออนั่นล่ะอยู่หั้นล่ะแม่น อืมเออนั่นแหล้ว
ซั้นดอก
อันนี้ก็เราก็เห็น
ครับ
อืมงวดว่างหนึ่งเบิดหลายหลายแรงเลย
อืมครับ
มาหาเพิ่นเนี่ย
อืมครับโอ้ยสองงวดแล้ว
บัดนี้ล่ะก็สิได้
สองร้อยบาทหนึ่งวันอีกก็สิบสอง
ผมอือ อืมป้อมใส่เลยติ
อ้อมไป
เออครับ
จนจนจุกเนาะ
เพราะว่า
โอ้ยเออ
บอก
ในในสมาธินี่
แม่น้อย จุก
ครับ
หลังคาทุกหลังคานี่เบิ่งแต่หลังคาวัดพระแก้วนี่
อืมครับ
เหลี่ยมยากยากมาก
ครับโอ้บุญหลายเนาะคุณแม่เนาะเจ้าแหม
แม่นบ่
นั่งสมาธิ
เข้าสมาธิเห็นครับ
ของอีแม่นี่ล่ะมันจั่งว่าบ่เปลืองเงิน
อืมครับผม
ก็ของอีแม่นี่ล่ะ
เอาคุณคุณคุณแม่เว้าอีกแหน่ เอฟ ซี บัดเทื่อผู้เพิ่นมาทีหลังเพิ่นบ่ได้ยินเอาเว้าเน้นๆให้แหน่ตัวใดเออตัวใด
เว้า เว้าเว้าตัวใด
เอาตัวอิหยังห้าสองอิหยังห้า
โอ้
เออนั่นล่ะตัวนั่นล่ะเว้าเว้าอีกอะนะตัวใดคุณแม่
โอ้ ห้าสอง สองห้า
ครับ
กับห้าหนึ่ง
ครับ
แต่ว่าตัวโปรดหั้นมีอยู่
ตัวตัวใด
คันเพิ่น คันเว้าไป เพิ่นสิบ่ว่าให้บ่ล่ะหนิ
หืออ๋อบ่ว่าตัวโปรดตัวโปรดตัวใดบ่ว่าดอกมันบ่มีผู้ใดว่าไผดอก
ฮ้วย เว้าพื้นเลขตัวนี้จักมันสิแม่นรึบ่แม่นเนาะ
ครับ
อันนี้คือความมักของคน
ครับ
เออ ว่ามันมักส่ำกันกับพ่อของลูกพู้นล่ะ ห้าห้านี่ <laughs>
<laughs> ห้าห้าโอ้อันห้าชั้นน่ะบ่ผมสัมภาษณ์เที่ยวก่อนว่าไปพ้อห้องห้าห้องนั่น
แม่นเด้
โอ้นี่น่ะติ
มันยังบ่ได้เปลืองเงิน
หลาย
ห้าห้า
ก็เพิ่นบอกออกปากเพิ่นคักคักเนาะ
เด้
อืมครับ
เพิ่นบอกคักคักเดะน่ะ แต่ว่าเพิ่นมาในร่างปู่ชีผ้าขาว
อ๋อครับ อ๋อครับ
เพิ่นมาในร่างนั้น
ในนิมิตบ่หรือใน
ในฝัน
ในฝันน่ะโอ้ครับ
แม่น
ห้าห้าพี่น้องเห็นได้ยินเนาะพี่น้องเนาะคุณแม่ว่าห้าห้าตัวโปรดเลย
อันเพิ่นว่าตึกตึกอันบ้านหลังนี้โอ้ตึกหลังนี้นี่อยู่ชั้นห้าเด้อแม่นบ่ในฝันแม่นบ่
ครับ ครับ ครับ
ที่ไทเฮาอันนั้นกันอยู่มื้อนั้น
ครับ
อันอยู่ชั้นห้าเด้อ
ครับ
ว่าแต่เพิ่นว่าจั่งซั้นก็เลยนับห้องแม่นบ่
ครับ
นับห้องมันเพิ่นมีห้าห้องคือกันบัดนี้
อืม ครับ
จังว่ามักหลายล่ะมักห้าห้ามัก
อืมห้าห้าอ๋อ
จังว่าไอ้แก้วว่าอย่ามาเว้าให้ได้ยินเด้อห้าห้านี่คันมันออกห้าอย่ามันอย่ามาอย่ามาใกล้เด้อว่าอยู่ <chuckles>
<laughs> เอาขอบคุณคุณแม่อีกทีหนึ่งครับผมครับครับ
จ้ะ จ้ะ
สวัสดีครับครับครับ
จ้ะ <chuckles>